สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอ่านชุดที่สามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ปออือปึรออือรึผออือผึออืออึหออือหือปึรึผึอึหึคออือคือจออือจือชออือซือสออือสือกออือกือ คือจือ ชื่อสือกือ มออามา วออาวา ผออาผา นออูนู ปออูปู มาวาผานูปู คออาคา จออาจา ชออาชา งออูงู พออูภู คาจาชางูภู ชุดที่สี่ กออากา มออามา กามา ทออาทายออายา ทายา มออามา หออาหา มาหา สออาสา ลออาลา สาลา ดออาดา ลออาลา ดารา มออามา ดออูดู มาดู หออูหู ตออาตา หูตา รออูรู ปออูปู รูปู กออากา กออีกี กากี ทออูถู ขออาขา ถูขา คออูคู นออานา คูนา ชออูชู มออือมือ ชูมือ ขอบคุณครับ